สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้สิไปร่วมงาน แข่งขันศิลปหัตถกรรมนะครับ ของเครือข่ายที่ 14 ครับ เพิ่นสิเปิดงานอยู่หอประชุมนะครับ ไปครับ ไปนำกันครับ ไปร่วมเปิดงานนำเพิ่นครับ ท่านประธานเครือข่ายนะครับ ท่าน ผอ.ธนงศักดิ์แก้วสีทองนะครับ กำลังเปิดงานการแข่งขันศิลปหัตถกรรมของเครือข่ายที่ 14 สองคอน-ม่วงใหญ่เฮานะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกโรงเรียนนะครับ ที่ได้นำนักเรียนมาทำการแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ ลูกๆหลานๆทุกโรงเรียนนะครับ ประสบ ความสำเร็จ ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ทุกๆกิจกรรมนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยทุกคนนะครับ ได้ ชนะเลิศกลับบ้านทุกโรงเรียนนะครับเด้อนะครับ
ทุกท่านนะครับที่ร่วม